วันนี้เรามารับจ้างไถที่จ้า แต่ว่าวันนี้ทุกคนเจอที่รกมากๆเลยนะคะ พี่น้องดูสิจ๊ะ รกมากๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ารกๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้รถไถใหญ่นี่ ยากเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เพราะว่ารถไถเล็กก็จะไถแทบจะไม่เข้าเลยนะคะ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยพวกกิ่งไม้ พวกเถาวัลย์ พวกต้นไม้เล็กๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ โชคดีนะคะ ได้รถไถใหญ่นะคะ นี่ขนาดรถไถใหญ่นะคะ ทุกคนดูสิคะ ถ้าเป็นรถไถเล็กจะแบบไหนยังไงทุกคนนึกเอาค่ะ โห ทุกคน เป็นการไถปัดออกนะคะทุกคน ไถดะจ้ะทุกคน ไถเปิดหน้าดินนะคะ บางที่บางพื้นที่บางคนก็จะเรียกว่าไถฮุดนั่นเองค่ะ เห็นไหมจ๊ะทุกคน โอ้ย ดงอะไรนี่ทุกคน ดงอะไรดงอะไร แบบนี้เนาะทุกคน ถ้าเกี่ยวหญ้านี้ไปให้วัว วัวจะกินไหมทุกคนหญ้าแบบนี้ ไม่แน่ใจนะคะ บางทีสัตว์เลี้ยงค่ะ เขาก็เลือกนะคะ ว่าเขาจะกินหญ้าแบบไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะกินทุกหญ้านะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า รถไถ M108S นะคะ ไถผาน 7ค่ะ เป็นการไถเปิดหน้าดินค่ะ เพื่อที่จะทำนานะคะ ไถเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีการปั่นแล้วก็หว่านข้าวนะจ๊ะ โอ้โห เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหม ขนาดผาน 7ของ พี่บิ๊กนะคะ ยังแทบจะไม่เข้าเลยนะคะทุกคน ความที่ว่าเราเรียกว่ามันอูดค่ะ อูดพวกหญ้า พวกเศษกิ่งไม้ เศษเถาวัลย์ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นผานเล็กๆนี่ไม่ต้องแล้วทุกคนจ๋า อันนี้ขนาดผาน 7ใส่รถไถรุ่น M นะคะ ยังขนาดนี้เลยค่ะ รกเกินพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า 5 โมงกว่าแล้วค่ะ 17 นาฬิกา 40 นาทีแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ พระอาทิตย์ยังสูงอยู่นะจ๊ะ หน้าฝนค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูรอชมอีกทีนะคะ แต่ยอมรับเลยค่ะว่าผานไถเข้าดีมากเลยค่ะทุกคน ผานดีค่ะ ผานไถเข้าดีมากๆค่ะ ผานก็ดี รถไถก็ดี คนขับก็ขยันค่ะ ลงตัวจ้า ลงตัว ไปทุกคนเข้าไปดูไปชมค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้อง โอ้โห ทุกคน เป็นไงพี่น้องเป็นไงเจ๋งไหมจ๊ะ ผลงานการไถดะไถเปิดหน้าดินของพี่บิ๊กนะคะ ไถโดยรถไถ M108S นะคะ ทุกคนจ๋า สุดเจ๋งไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกคำแนะนำติชมค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกบ้านจ้า